นางเอกสาวแต้ว ณฐพรเตมีรักเปิดใจในรายการ Woody FM อัปเดตชีวิตการเป็นนางเอกที่ต้องเป็น Perfectionist จนกลายเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่อง และเรื่องความรัก3 ปีมี plan แต่งงานหรือไม่ พร้อมเผยคิดอยากมีทายาทเป็นลูกชาย ที่เห็นคุณในหลากหลายเวอร์ชั่นมากรู้สึกว่าแต้วชอบหาอะไรก็ตามที่จะได้พัฒนาตัวเอง ถ้าตัดเรื่องการแสดงออกไปตอนนี้จริงจังเรื่องอะไร แต้ว อินมากๆก็เรื่องออกกำลังกายค่ะ เมื่อก่อนก็ออกเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็จะเซตเป้าหมายไว้นิดนึงว่าเราอยากปั้นก้น หัวเราะ แล้วก็กำลังจริงจังกับการที่จะไม่เป็นคนจริงจัง รู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ต้องจริงจังไปซะทุกเรื่องก็ได้ แบบใช้ชีวิตมาตลอดเป็นคนชิลไม่เป็นเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะสัมผัสตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นบ้าง เวลาเรามองแต้วด้วยบทบาทของการเป็นนางเอกแล้วบางทีคนก็ยังตีกรอบรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง แต้ว เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกอะไรอย่างนั้นเลย แต่เพราะว่าความคิดที่ทำให้แต้วรู้สึกว่ามันยังเป็นอุปสรรค คือมันเป็นชุดความคิดที่รู้สึกว่าเราต้องดีในทุกๆอย่างแล้วมันเหมือนมีความแอบกดดันตัวเองอยู่ ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอยากเป็น perfectionist ด้วยเหมือนกันประมาณหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นทางออกแต้วก็คือเวลาที่เป็นไลฟ์สไตล์ของแต้วเอง ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากตามใจตัวเอง อยากแต่งตัวแบบนี้อยากทำอะไร เป็นทางออกที่อยากจะโชว์ว่านางเอกก็ทำได้นะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับเรามาก ก็แค่เรียนรู้ไปตามแต่ละช่วงเวลา รู้จักกับประไนมากี่ปีแล้ว แต้ว 3 ปีค่ะ 3 ปีที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต้ว คิดว่าพอเข้าปีที่3จะมีช่วงที่เหมือนเราเรียนรู้กันอยู่ ตั้งความหวังว่าเราอยากทำความเข้าใจเขาเพราะว่าเราไม่ได้เหมือนกันทุกอย่าง พยายามวิเคราะห์หรือว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วบางทีเราก็เป็นทุกข์เอง ซึ่งแต้วก็เลยคิดว่าบางอย่างอาจจะเป็น stage ที่ปล่อยให้เราได้เรียนรู้ธรรมชาติของกันและกัน โดยที่บางทีไม่ต้องไปพยายามทำความเข้าใจวิเคราะห์อะไรมากมาย ให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาและให้เขาเห็นธรรมชาติของเราในช่วงแรกๆมันอาจจะมีแต่ด้านดีๆ เห็นแต่ด้านดีๆกันหมด พอระยะเวลาผ่านไปก็เป็นปกติที่มันจะเห็นในหลายๆด้าน เรื่องของการแต่งงานคุยกันบ้างหรือยัง แต้ว ยังไม่ได้คุยกันจริงจังค่ะ คุณพร้อมไหม แต้ว ก็น่าจะดีนะ หมายถึงว่าถ้าเราแบบ ถ้าเขาขอคุณวันนี้คุณจะตอบตกลงไหม แต้ว อุ๊ย ไม่ดีมั้งเดี๋ยวแม่ตี หัวเราะ แต้วอยากมีลูกไหม แต้ว อยากค่ะ รู้สึกว่าเรา respect กับคนเป็นแม่มาก รู้สึกว่ามันเป็นความเสียสละที่เราคิดว่าอยากจะสัมผัสตรงนั้น นั่นคือจุดที่รู้สึกว่าอยากเห็นตัวเองเป็นแบบนั้น grooming คนหนึ่งให้เขาเข้าใจโลกได้ดีกว่าที่เราเจอมา อยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย แต้ว ถ้าอยากได้ก็คงลูกชายมั้ง เพราะรู้สึกว่าห่วงผู้หญิงแต่ก็ไม่มายังไงก็ได้ค่ะ สามารถติดตาม Woody FM ได้ที่ช่องทางพอดแคสต์ Woody FM Facebook Woody YouTube Woody ทุกวันพุธเวลา 19 นาฬิกา